วิดีโอนี้นะครับจะแนะนำแอปโคลนแอปบนมือถือนะครับ สำหรับคนที่มีบัญชีอย่าง Facebook Line นะครับอาจจะหลายๆบัญชีนะครับ ก็ เราจะใช้ยังไงให้ใช้ได้หลายบัญชีในมือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็วิธีก็ เราต้องติดตั้งแอปโคลนลงไปนะครับ ซึ่ง ใน ตลาดนะครับใน Google Play หรือ Play Store ต่างๆเนี่ยก็มีอยู่หลายแอปนะครับแอปโคลนถ้าเรา search เข้าไปเนี่ยนะครับโคลนแอปเนี่ย นะครับก็จะ เห็นอยู่หลายตัวนะครับนะแต่ตัวไหนดีที่สุดอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่นะครับนะข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นแอปที่ มีประสิทธิภาพนะก็ไปดูที่รีวิวนะดูคะแนนรีวิวนะครับตรง 4.4 4.5 เนี่ย 3.1 อะไรพวกนี้นะแสดงว่ามีคนใช้งานแล้วก็ไปให้คะแนนเยอะนะครับ นะ ในแอปวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็นตัวโคลนแอป นะครับตัวนี้นะ32 บิตตัวนี้นะฮะนะครับ นะก็นะก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นะเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เจ้าหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น Multi Parallel นะฮะนะครับอันนี้เคยแนะนำไปครั้งแล้วนะฮะแต่มันเก่าไปละนะครับอันนี้จะเป็น เวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่และก็การใช้งานก็คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวเราลงเข้าไปดูนะครับถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็กดเข้าไปที่แอป นะครับ ตัวแอปนะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้งานฟรีนะฮะ นะครับ ถ้าเราต้องการจะ โคลนแอปนะตัวไหนอย่างเราอยากจะมีเรามี Facebook 2 บัญชีนะฮะอยากจะใช้ในเครื่องเดียวก็โคลนตัว Facebook มานะครับ วิธีการโคลนก็ง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะโคลน Line นะครับนะมีใครมี Line 2 บัญชีนะครับเราก็โคลนนะก็กดเพิ่มโคลนนะครับ นะเสร็จแล้วนะให้เราไปเลือกแอปที่เราต้องการจะโคลนนะฮะ ครับนี่โคลน Line นะก็ติ๊กนะให้สว่างขึ้นมาก็สร้างโคลนนะครับ นะก็รอเขาสักแป๊บนึง
หมากเต็มที่กับทุกอย่างทั้งทำงานและใส่ใจคนที่รัก
ก็จะมีโฆษณาเด้งมาหน่อย
หมากเลือกเจเล่วิตามิน
เพราะว่าเนื่องจากเป็นแอปฟรีนะฮะเราก็ปิดไป
ที่มีวิตามิน B บวก A 100%
นะแล้วได้เวลาเราก็ปิดไปนะฮะจากนั้นนะตัวแอปเนี่ยที่เราโคลนก็จะขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นให้เราก็กดเข้าไป
Shopee 9บาท Shopee ลด
วิธีใช้งาน
50% Shopee ส่งฟรีทั่วไทยช็อปสิ รออะไร
ก็รอเขานะครับถ้าเริ่มต้นแรกๆมันจะนานหน่อยนะครับแต่ครั้งต่อไปมันจะเริ่มเร็วแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบนะเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้เป็นบัญชีที่2นะครับ ใครมี2บัญชีนะก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับนะก็ รอ SMS นะยืนยันมาทางหมายเลขโทรศัพท์นะอันที่2นะของเรานะครับ นะไลน์ต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์นะ เมื่อได้หมายเลขจากไลน์มาแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปนะครับ กดข้ามไปนะครับนะก็รอการซิงค์ข้อมูลนะครับรอการซิงค์ข้อมูล ทีนี้ก็เป็นอัน นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าสู่บัญชีที่2ของเราเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะ ถ้าเราจะใช้อีกครั้งต่อไปนะครับนะตัวนี้เราไม่ต้องออกนะครับเราก็ออกจากแอปไปนะครับ นะออกจากแอปไปเลยนะครับ นะก็จะมีไลน์หลักนะครับไลน์หลักที่อยู่บนเครื่องนะครับ นะเป็นตัวแอปบนเครื่องนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีไลน์ที่เราโคลนนะครับเราโคลนมาอีกอันหนึ่งนะเราต้องไปเข้าแอปนะ Parallel ก่อนนะครับเนี่ย นะครับจากนั้นเราก็ไปที่ไลน์ ตัวโคลนนะครับหน้านี้นะครับแล้วก็สลับใช้งานได้นะครับ
น้ำแร่เพอร่า Limited Edition Curated by ชมพู่อารยา
นะครับก็เป็น วิธีนะครับก็เป็นวิธีโคลนแอปนะครับด้วยแอป Parallel นะครับ เวอร์ชันใหม่นะครับก็ใช้งานไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ นะก็ถ้าใครจะเพิ่มเติมนะก็กดใครจะโคลนแอปอะไร นะครับก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับนะก็ไปตรงเพิ่มโคลนตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่ม เติมได้เรื่อยๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับนะไม่ยากนะครับสวัสดีคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ